ถือแท้กูถือแท้กูอ่ะนี่ ถือแท้แท้ถือแท้แท้ถือแท้แท้ครับถือแท้แท้ ลบมองไหนดีวะ ลบมองนี้ละกู ปั๊บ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  โอเคครับสวัสดีครับผมกับผมเหมือนเดิมครับ JGR1 นะครับผม วันนี้เราก็จะ ไปทำงานกับ รถคันใหม่นะครับเจ้าฝุ่น KLX 230 นะครับ อยู่ในช่วงของการ run in นะเพราะฉะนั้นก็จะต้องใช้คันนี้หน่อย นะครับ วิ่งไป18โลแล้ว เราต้องใช้คันนี้ run in ให้ครบก่อน แล้วเราก็จะทำการ ใส่กล่อง จูน remap นะครับ ไม่ต้องกลัวหลุมแล้วทีเนี้ย ขับหาแต่หลุม เมื่อก่อนขับ R1 ต้องขับหลุมลุ้น ตอนนี้ขับตัวเจ้า KLX ขับหาแต่หลุม ขับหาแต่ฟุตบาทไม่ค่อยขับหรอกทางดีๆ โอ้ย ยกล้อขามนี่สบอวะ เนาะเขาทีดาบ่วะ แต่รถมันเบามากเลยอะ ว้าว เกือบแล้วกู ได้แอบกัน แต่ KLX รอบมันลอยนะ จังหวะที่เราแบบยกคันเร่งหรือกำคลัตช์อย่างเงี้ยมันเหมือนรถมันเร่งเอง อย่างเงี้ย มันเป็นเอกลักษณ์หรือเปล่าหรือเครื่องยังไม่ร้อนหรือยังไงใครรู้บอกที จ้ะ หรือเป็นแค่รถผมคันเดียว ครับ Test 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 นิ่มนิ่มนิ่มช่วงล่าง ไม่มีกระดกกระเดก โค้ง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  นี่ ดินเอาด้วย ท่อไหมเสียงดังอีหลีวะ แต่พูดถึงความคล่องตัวมันก็ คล่องตัวมากเลยนะ น้ำหนักรถเบาโยกรถ กลับรถ ถอยหลังอย่างเงี้ย มัน ทำได้ง่ายกว่า บิ๊กไบค์อ่ะเพราะว่าน้ำหนักมันน่าจะเบากว่าแล้วก็บิ๊กไบค์คือน้ำหนักมันเยอะ เวลาจะกลับรถทีขาเราก็ไม่ค่อยถึงนะไอตัว R1 อ่ะ ก็ต้องเขย่งบางทีก็ต้องลงจากรถมายู่เอา เหี่ยงวะ ไปหาหลุมดีกว่าเรา เอ้าใส่เกียร์ผิด <laughs> ชะเอ จบ ขับเบาๆหน่อยขับเบาๆหน่อยแถวนี้ อันตราย อันตรายอันตราย โอ้ทันปะเนาะนี่แม่ไฟเขียวแม่ พยายามไปให้ทันนะ เอ้ยทันอยู่มั้ง อย่าเบรกนะจ๊ะลูกพี่ ลืม <coughs> รถพวกนี้คือเบรกหน้าเบรกจะไม่อยู่นะเพราะว่า กันล้อหน้าพับนะครับแต่เบรกหลังคือจะดีมากเบรกไม่มี ABS ด้วยลากล้อเลยแหละแต่ มันบ่แม่นยางเรซซิ่ง มันเป็นยางมอเตอร์คอร์ส ซึ่งเพิ่งเปลี่ยนใหม่ จากยางเอนดูโร อัพขึ้นมาเป็นในส่วนของยาง Bridgestone สปอนเซอร์ยางต้องเข้าแล้ว5 บาท 10 บาท ได้หมดแหละ ขอให้เข้าอ่ะ สนับสนุนหน่อย โอ้ยโอ้ย ถือแท้กูถือแท้กูอ่ะนี่ ถือแท้แท้ถือแท้แท้ถือแท้แท้ครับถือแท้แท้ ลบมองไหนดีวะ ลบมองนี้ละกู ปั๊บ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  อ๋อ ฮอน อือ ฮอนโบวะ ถามว่าไม่ไหมไม่ไม่ ไม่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 แน่นอน งานปะ ไม่เป็นไรเรามีพวก ไปด้วยครับขออนุญาตไปข้างหน้านะครับ <coughs> ฮ้อนแดดครับวะ ระยะทางจากบ้านมาออกมาจากบ้านมัน18 โลตอนนี้22 18 19 20 21 22 4 กิโล ไกลปะวะ4 กิโล ไม่ไกลนะ จากบ้านมา